นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัปเหร่อถือได้ว่าเป็นตัวกลางระหว่างคนเป็นกับคนตายระหว่างโลกนี้กับโลกหน้า ดังนั้นคนที่จะมายึดอาชีพสัปเหร่อได้จะต้องมีใจรักมีจรรยาบรรณไม่เลือกที่รักมักที่ชัง แม้ว่าตัวเองจะได้รับการขนานนามว่าเป็นสัปเหร่อไฮโซ ใส่สูทผูกไทไดกอล์ฟ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ภาพของผู้ชายวัยกลางคนใส่สูทผูกไทขับรถโก้หรูดูท่าทางภูมิฐานทำหน้าที่สัปเหร่อภายในวัดบัวขวัญ
ติสรณเกนะสหปัญจ ศีลานิยาจามะ
เป็นอีกภาพลักษณ์หนึ่งที่สร้างความสะดุดใจให้กับผู้พบเห็น
ตติยัมปิมะยังพันเต
เพราะปกติแล้วเราจะเห็นสัปเหร่อใส่เสื้อซาฟารีไม่ได้แต่งตัวเต็มยศแบบนี้
วิ
แต่ชีวิตต้องสู้ของเด็กชายคนหนึ่งจากแปดริ้วที่มีชื่อว่าเนรมิตศรีเมืองคนนี้ ต้องการทำให้ผู้คนที่เคยดูถูกอาชีพสัปเหร่อให้เลิกดูแคลนอาชีพนี้ เพราะวาระสุดท้ายของชีวิตก็ไม่มีใครพ้นมือสัปเหร่อไปได้
ผมอยากจะยกระดับให้คำว่าสัปเหร่อหรือว่า เจ้าหน้าที่ชาวบ้านฐานเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นแต่จริงๆแล้ว ทุกที่เขาก็แต่งตัวดีอยู่แล้วเป็นซาฟารีอะไรดีอยู่แล้วเรียบร้อยดีอยู่แล้ว
ค่ะ
เป็นระเบียบแบบแผนดีอยู่แล้วแต่ตัวผมเองเนี่ยผมหันมาอย่างนี้ก็คือมันมีจุดปมด้อยนิดนึงแล้วก็อยากจะยกระดับตรงนี้ด้วย
ค่ะขอประทานโทษนะคะต้องถามถึงจุดปมด้อยที่ผ่านมากับการเป็นสัปเหร่อนี่เคยโดนดูถูกด้วยเหรอคะ
ครับ ก็มีเป็นกลุ่มฮะแต่ไม่ทั่วไปแต่ว่าเป็นบางกลุ่มแต่ผมไม่ขอเอ่ยแล้วกันว่า เป็นคนที่ทำเกี่ยวกับศพ
ที่ไหนอะไรยังไง
หน้าขยะแขยงไม่สะพรึงที่จะมาคบหาสมาคมแต่จริงๆแล้วการป้องกันของผมมากกว่าที่เขาจะมาดูถูกมากกว่า
ที่บอกว่ามีการป้องกันทำยังไงคะ
ครับ ก็ใส่ถุงมือ
อืม
ใส่ถุงมือนี่ไม่ได้ชั้นเดียว
ค่ะ
3 ถึง 5 ชั้น
อืม
เพราะผมต้องป้องกันแล้วก็มีน้ำยาล้างมือผมล้างมือน่าจะอยู่ประมาณวันละนะถ้าไม่ต่ำเลยนะ30 ครั้ง
หน้าที่ของสัปเหร่อที่พี่ทำนี่มีอะไรบ้างคะ
ก็ทำผมครบวงจรนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ผู้วายชนที่ได้มีแจ้งมาว่ามีผู้วายชนที่ไหนเราก็ไปดูสถานที่ถ้าที่บ้านก็ต้องแจ้งสถานีตำรวจก่อนแล้วก็เดี๋ยวสถานีตำรวจเข้าประสานกับ นิติเวช
ค่ะ
พอนิติเวชก็เจ้าหน้าที่มาเรียบร้อยชันสูตรเรียบร้อยถ้าทางเจ้าภาพไม่ติดใจเอาความเขาจะให้ร่างของผู้วายชนเนี่ยไปทำบำเพ็ญกุศลศพที่วัดได้เลย
อืม
แต่ถ้ามีขั้นตอนที่ว่ามีปัญหาหรือว่ามีประกันหรือว่า ตายอย่างผิดธรรมชาติหรือว่า คาดว่าจะโดนฆาตกรรมเนี่ย
ค่ะ
นิติเวชต้องรับไปผ่าตัดชันสูตรก่อน และต่อไปนี้ผมเองขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับกราบพระบูชาพระ รัตนาศีล และรัตนธรรมเป็นลำดับขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งนะโมทั้งสามจบโดยพร้อมเพรียงกันครับ
สัปเหร่อไฮโซใส่สูทผูกไท ยามว่างไดกอล์ฟคนนี้เล่าให้เราฟังค่ะว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ชีวิตที่ผ่านมาเขาคลุกคลีอยู่กับวัด
อะระ
เริ่มตั้งแต่บวชเณรบวชพระ 16 ปี ที่ผ่านมาเคยเป็นนายแบบตัวประกอบภาพยนตร์ สตันท์แมน ขับรถส่งยา รับจ้างร้องเพลงตามห้องอาหาร แต่สุดท้ายก็เลือกที่จะยึดอาชีพนี้ เพราะนอกจากจะได้บุญแล้ว ยังทำให้ตัวเองเกิดความรู้สึกภาคภูมิใจอีกด้วย เพราะสัปเหร่อเป็นฆราวาสเพียงคนเดียวที่ได้อยู่ในขั้นตอนการเปลี่ยนผ่าน จากศพที่เน่าเปื่อยไปเป็นเถ้ากระดูก อันเป็นที่เคารพของญาติพี่น้องผู้ตาย หรือการเปลี่ยนผ่านจากศพให้กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ผมหมดเลยครับทุ่มเทแล้วก็ทั้งความรู้สึกเปรียบเสมือนญาติคนหนึ่งไม่ว่าการกล่าวชีวประวัติหรือว่าดำเนินการเป็นกลอนหรือคำไว้อะไรเนี่ยผมจะแต่งมาจากข้างในแต่งให้บ้างแล้วก็กัดเกลาให้บ้างด้วยประสบการณ์ก็เอามาความรู้สึกทั้งหมด
เห็นบอกว่าจมูกแทบจะติดกันก็แบบเราไม่รังเกียจเลย
ครับผมเคยตั้งนิยามตรงนี้ว่าถ้าเกิดเราทำดีแล้วทำให้ดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะมี100หรือล้านหนึ่งนะครับทำให้เหมือนกัน เราเปิดใจให้กว้างไอ้ตรงที่เงินน่ะมันที่หลังจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้บางคนไปตั้งค่าตัวผมเป็นแสนๆที่เขาลือกันผมก็ขอแค่ข่าวตรงนี้ด้วยแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีเงินบอกผมคำเดียวผมยินดีจะไปทำให้ตามอัตภาพแต่ทำให้ครบวงจรและตามประเพณีทุกอย่างนะครับ
อืมค่ะทำไมเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอย่างนี้คะมันเป็นความรู้สึกอะไรยังไง
ผมทำเพื่อพ่อครับ ผมไม่รู้จะเอาอะไรคืนแผ่นดินนะครับผมเกิดมาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เป็นเด็กวัดที่ทุกคนไม่รู้จักแล้วก็โดนเหยียดหยามดูถูกว่ามันไม่มีอาชีพอะไรมันก็เป็นสัปเหร่อหน้าขยะแขยงน่ารังเกียจแต่ตอนนี้ สังคมต้องรู้แล้วว่าการที่จะเป็นครีเมชั่นหรือเจ้าหน้าที่ฌาปนสถานหรือทุกคนเรียกสัปเหร่อไม่ผิดอะไรนะครับ ผมอยากให้ตระหนักตรงนี้ว่า ถ้าไม่มีสัปเหร่อไม่มีพวกผมนะครับผมว่ามันก็ลำบากแต่ขอให้รู้ตรงนี้เลยว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่อยู่เบื้องหลังและเสียสละอย่างสูงนะครับ
ต้องบอกคิวไม่ว่างเลย แล้วก็มีการจับจองกันล่วงหน้า ถึงขนาดว่าถ้าเป็นอะไรไปหรือถ้าอะไรอยากให้คนนี้ไปดูแลใช่ไหมคะ
ครับจริงๆแล้วไม่ตัวเองไม่ใช่ว่าจะเวอร์หรืออะไรนะครับเพราะว่าก็มีการจองมีการมาเห็นแล้วก็หลายตัวหลายคนก็ทำให้กับญาติแล้ว แล้วก็มาภาวนาว่าอยากให้คุณเนรมิตทำก็ไม่มีปัญหาแต่ดีใจนะครับแต่จริงๆแล้วทุกคนนะครับมีจุด เริ่มต้นนั่นคือการเกิดและจุดสุดท้ายคือความตายนะครับแต่ทุกคนต้องเตรียมตัวแล้วก็มันสร้างคุณงามความดีด้วย
ตลอดเวลา 10 กว่าปีที่ยึดอาชีพสัปเหร่ออย่างจริงๆจังๆ เขาได้รู้จักผู้คนมากหน้าหลายตา ดังนั้นระหว่างทางของการเป็นสัปเหร่อเขาได้มีโอกาสออกอัลบั้มที่มีชื่อว่าสัปเหร่อไฮโซ และล่าสุดหัวใจไฮโซ ซึ่งเนื้อหาของเพลงส่วนใหญ่จะมาจากการทำอาชีพสัปเหร่อที่เป็นตัวกลางระหว่างคนเป็นกับคนตาย
หลับไม่ตื่นกูไม่กลับ ยอมรับสุดเศร้าอาลัยนับตั้งแต่นี้ต่อไป คงเหลือไว้เพียงความทรง
การเป็นนักร้องครั้งนี้ได้รับความอุปถัมภ์จากผู้ที่รักใคร่ชอบพอเป็นผู้สนับสนุน รวมทั้งกำลังจะมีผลงานเขียนเกี่ยวกับชีวิตสัปเหร่ออีกด้วย แต่ไม่ว่าจะมีโอกาสได้เป็นนักร้องหรือได้เป็นนักเขียน เขาก็ยังยึดงานหลักกับการทำหน้าที่สัปเหร่อค่ะ โดยได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับเด็กหนุ่มที่สนใจ เนี่ยแหละค่ะลูกศิษย์ที่มาเรียนรู้งานสัปเหร่อกับเนรมิตมาได้เกือบปี นั่นก็คือพานุราชวงศ์อายุ 19 ปีก็ยอมรับนะคะว่าเขาเคยออกจากบ้าน สาเหตุส่วนหนึ่งเป็นเพราะที่บ้านไม่อยากให้ทำอาชีพนี้ค่ะ
ไม่อยากให้ทำครับ แต่ก็ไม่ฟังครับ มันไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไปทำทำไม แบบไม่น่าไปทำงานแบบนี้เกี่ยวกับศพเกี่ยวกับคนตายครับ ประมาณนี้เหมือนกับได้ช่วยคนนะครับ คืองานนี้ไม่ค่อยจะมีวัยรุ่นมาเข้ามาทำสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราแบบเยาวชนรุ่นใหม่ไม่สนใจงานด้านนี้ต่อไปก็จะไม่มีใครทำก็ประมาณนี้
แล้วพอมาทำแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับ มีความสุขอิ่มบุญครับ
สัปเหร่อหรือผู้ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับศพ ตั้งแต่ทำพิธีมัตราสัง จนกระทั่งนำศพลงฝังหรือเผา หรืออีกในหนึ่งก็คือการแปรสภาพสังขารร่างกายของคนที่ตายไปแล้ว ให้สูญสลายไปจากโลกนี้อย่างสิ้นเชิง ดังนั้นสัปเหร่อจึงอยู่คู่กับสังคมมนุษย์มาช้านาน เนื่องจากการตายเป็นสิ่งปกติของคนเราที่ไม่มีคนไหนสามารถหลีกเลี่ยงได้ ก่อนจะลากันไปต้องยืมคำของปู่เย็นมาใช้ที่บอกเอาไว้ว่าชีวิตของคนเราเปรียบเสมือนสะพาน มีขึ้นมีลง มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ แล้วก็มีตาย
หลับไม่ตื่น กูไม่กลับ ยอมรับสุดเศร้าอาลัยนับตั้งแต่นี้ต่อไป คงเหลือไว้เพียงความทรงจำ กี่ถ้อยคำน้ำใจใส่ซื่อ เห็นภาพเขาถือ เดินเวียนรอบเมนสุดช้ำทำใจไม่ได้ กับหลายเรื่องราวยังจำคิดถึงแต่หน้าคนงามเจ้าด่วนจากลา